Deep ในเวลาอย่างนี้เนี่ยนะ Ezreal เก็บไหม เก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้ถ้าเก็บเพื่อเก็บไว้รอ combo ลงเลยไม่น่าเหมาะโดนน้องแง้มกินหมด เล่นแลบมันไม่มีอะไรมันก็เป็นแค่การ์ด random ไม่ใช่ครับ ก็แค่การ์ด random อะไม่ได้ enjoy ขนาดนั้นแค่รู้สึกว่า การ์ด random ที่ให้มามันก็โหดดีนะมันเหมือนแข่งกันว่าใครได้การ์ด random ที่ดีกว่ากันอะ
Silent as death.
ก็เลยไม่ ได้เล่น ในนี้เท่าไหร่มันเล่นไปก็ไม่ได้อะไร
Night falls.
เติร์มอดีไหมวะหรือว่าแค่ Mystic Shot ดีเอาไว้เติร์มอกับ เมาคาย turn หน้าแล้วกัน ผมว่ามีเมาคาย เอาไว้เติร์มอกับเมาคาย เอา damage เล็กๆไปจิ้มก่อน เมาคาย มีไหม มีแหละ เห็นปะ เอาไว้เติร์มอกับเมาคาย ไม่รู้ว่าเขามี คืนชีพหรือเปล่า ไม่มีด้วยสวย
They cannot hide.
ตีก่อนให้เขา action กลับมา ตัวนี้อีกแล้ว target ไปแล้ว2เป้าหมาย ช้ำวับ
Put on me mask, secure me tail, start the day.
แลบเท่ากับเกมเสี่ยงดวงใช่ครับ แลบก็เหมือนเกมเสี่ยงดวงแหละ ซึ่งผมไม่เป็นคนที่ไม่ได้ชอบการเสี่ยงดวงตั้งแต่แรกอยู่แล้วผมก็เลยไม่ได้ชอบโหมดแลบไงถึงแม้ว่าตัวผมจะดวงดีและชนะก็ตามผมก็ไม่ชอบ เพราะมันถือว่าผมดวงดีกว่าอีกฝั่งไม่ใช่ว่าผมฝีมือเก่งกว่าอีกฝั่ง ถึงแม้ว่ามันจะมีช็อตที่ต้องใช้ฝีมือก็เถอะแต่ไม่ชอบการชนะหรือแพ้ด้วยดวงดวงปกติของเกมการ์ดคือดวง top deck ครับไม่ใช่ดวงการสุ่มการ์ดมัน อะไรมันจะสุ่มขนาดนั้น บล็อกไปเลย
The Order rewards its faith.
โอ้โห2ใบเลยเหรอ มีน้องแง้มอยู่นะน้องปลาแง้มแง้ม จริงๆน่าเก็บไว้ Static Shock มากกว่าเลย2ใบ3ใบ เขากำลังจะดีป่ะ
The dark beckons.
Ezreal จะ level up ได้ไหมเนี่ย deep แล้วมั้ง deep แล้วเนี่ย เป็น list deep ล่าสุดด้วย list deep เวอร์ชันล่าสุด
Night falls.
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วโดนนอติลุสแน่นอน บอกเลยว่าโดนนอติลุสแน่นอน โดน13 damage แน่นอน เพราะไม่มีตัวที่บล็อกได้เลยครับ เฮ้ย Eye of the Dragon แต่มันก็ไม่ช่วยอยู่ดีป่าวะ ไม่มีอะไรที่สามารถบล็อก Nautilus ได้ตอนนี้ Eye of the Dragon ไป
Each hold the world within.
ผมจะใช้ Mushroom Cloud เพื่อทำให้เราใช้ spell ไปแล้ว2ใบใน turn นี้ ก็เสียดายนิดๆแต่ว่าไม่เป็นไร เราจะใช้ Deep Meditation เพื่อหา recall หรืออะไรก็ได้ที่จะสามารถที่จะทำให้ Nautilus มันไม่ตีหน้าเรานะครับ <laughs> โคตรหยาบหยาบจริง
Breathe in, breathe out.
Deep แล้ว เปิดเพลงให้ Nautilus มาด้วย เอาไป Deep สู้ก็แย่แล้ว มันเอาจริงไว้ให้คนนี้ วีว่าแอลเนียมา สวยดีครับ yes <laughs> กลับขึ้นมือไป เติมเอา ตีหน้าจนชนะไหมเนี่ยตานี้ เฮ้ย เราเอาพวกเนี้ย ไปลุมตีหน้าเขาจนเราชนะก็ได้นะ กองทัพปลา กองทัพปลากำลังจะตีหน้าคุณ เฮ้ย เขาไม่มีปลาในมือเลยเว้ยคุณผู้ชม เขาไม่มีปลาในมือสักใบเลย เฮ้ย elusive ตีหน้ายันจนชนะได้เนี่ย อะไร ทำอะไร เวลใบเดียว ไม่เป็นไร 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 เวลแค่ใบเดียว easy <laughs> Deep Meditate เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ผ่านเหรอ มันไม่มีปลาเล่นจริงๆนะเนี่ย Vengeance เขาใส่ปะวะ deck เนี้ย ไม่ใส่มั้ง list ล่าสุดไม่ใส่ Vengeance ผมจะทำให้ Ezreal level up ไว้ก่อน ผมจะทำให้ Ezreal level up turn ต่อไปเราจะใช้ Will of Elvenia อันนี้ปลาแน่ๆอันนี้น่าเป็นปลาละ กลับขึ้นมือไปอีกรอบ ไม่ต้องตี กลับขึ้นมือไป ผมสงสารเขามากเลยตอนเนี้ยเขามี Nautilus ไว้แต่เขาไม่มี มันไม่มีอ่ะ Karma ไป mana เขาเหลือแค่6ครับ mana เขาเหลือแค่6นอกจากว่าเขาจะมีน้องปลาแง้มๆน่าจะมีแหละ เรียบร้อย เขามีแต่เขาไม่ยอมลงเว้ยเขามีแต่เขาไม่ยอมลง เขามีครับเขามีครับแต่เขาไม่ยอม ที่จะลงสักทีใช่ ปลาย elusive ก็มีเพิ่งจั่วขึ้นมา turn นี้ Deep Meditation แต่ใช้ไม่ได้วะ ผมจบเกมโดยไม่ต้อง Ezreal กับ Karma เลยเนี่ย อ่ะ <laughs> ผมสามารถจบเกมโดยที่ไม่ต้อง Ezreal กับ Karma เลยอะผม Ezreal อย่างเดียวผมก็ชนะแล้วอะ Ezreal แล้วก็ Spell Burst โยนอีก2ใบอะชนะแล้วเนี่ยไป
Check me out.
มันเป็นทีของเราอะเพื่อน
For a true display of skill.
เขามีแต่เขาไม่ยอมลงเขากักมากมาก มันหวงมาก เขามีครับแต่ไม่ยอมลง จบ
Easy, like my name.
มีเว้ยแต่ไม่ยอมลง รอเอามาฆ่า Ezreal รอเอามาฆ่า Karma แต่ผมไม่ลงอ่ะผมไม่ลงอ่ะจนกว่ามันจะ safe มันจะชัวร์ว่า Ezreal ผม level up Karma ผมสามารถลงได้อะไรอย่างเงี้ยเขาเล่นแบบ control ใส่เราอ่ะมันไม่ควรเล่นแบบ control ใส่เราอ่ะมันควรเล่นแบบ aggressive ใส่เราไปเลยเขากะรอกินตัวสำคัญเราแต่ถ้าเป็นผมผมว่าผมกินตัวที่มันอยู่บนสนามก่อนเลยดู stack Ezreal ว่า Ezreal เขา level up หรือยังถ้าไม่ up ผมก็จะกินแล้วก็ aggressive play ใส่เขา แพลตินัม3มาเจอ Diamond 4เนี่ยนะ Elo เขาต้องต่ำขนาดไหนวะ Ezreal เก็บไว้เลย ลงไปยังไงก็ตาย ดังนั้นเก็บมันไปครับเอาใบอื่นมาเล่น แล้วก็รอจั่วมันขึ้นมา ผ่าน ลง
The dark beckons.
Ramage เราจะใช้ spell 2ใบยังไงวะ
They cannot hide.
เหมือนเดิมเจอกับ Deep มันจะไม่ยากเท่าไหร่ถ้า มันไม่ได้มีฝูงปลาเต็มที่นะครับ
Danger, hey.
มันจะไม่ยากถ้ามันไม่มีฝูงปลาเป็นล้านตัว ช้ำวับ
Think I'm still like a yodel in uniform. Set the hooks!
ยิงอันนี้ บล็อกอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวใช้ Mushroom Cloud นึกว่าจะ chain อะไรที่แท้ chain อันนี้นี่เอง โอเค เดี๋ยวใช้ Mushroom Cloud ใบหนึ่ง ใช้เพื่อให้ spell มันครบ2ใบเฉยๆครับ แค่ให้ spell ครบ2ใบแค่นั้นแหละ ไม่ได้หวัง damage อะไร พอครบ2ใบเสร็จปุ๊บก็ใช้ Deep Meditation ได้
I will play my part.
โอ้โห donate ด้วยอันหนึ่งขอบคุณครับ ยังดีกว่ามัน toss ทิ้งไปหมดแล้ววะ โอ้โห ไวด้วย การ์ดเต็มมือแล้ว ใช่ การ์ดเต็มมือแล้ว เมาคายกำลังจะเผา deck เราด้วย อันนี้คือประเด็น เมาคายต้องการเผา deck คุณ
Silent as death.
แต่เรายัง target ไม่ไปถึงไหนเลยจ้าอ๋อเมาคายต้องการเผา deck คุณจริงๆ deep แล้วด้วย คือ deck นี้มันก็เป็น midrange นะ เราแพ้มันก็ไม่แปลกเท่าไหร่หรอก ตัวนี้ไม่ต้องบล็อก บล็อกไปมันก็เท่านั้น Claw of the Dragon ใช้ spell ครบ2ใบ เหตุไปครับ นี่ Mushroom Cloud ไม่โดน toss ทิ้งไปเลยนะเนี่ย
The dragon approaches.
ไม่มีเลยโดน toss ทิ้ง เราจะฆ่ามันยังไงดีครับ
They cannot.
โดน 2ลูก ขอบคุณครับ แล้ว Ezreal ยังไม่ขึ้นด้วยนะ ถ้า Ezreal ยังไม่ขึ้นแบบนี้เล่นยากมากนะครับ เพราะถ้ามันเผา deck เราได้เมื่อไหร่ นั่นคือคราวที่เราจบเลยนะครับ มันจะเผา deck เราได้นี่5ใบเท่านั้น ขอบคุณครับ ยังไม่เผานะ ยังไม่เผากำลังจะเผาแล้ว
Rain from a cloudless sky.
Ezreal ขอ Ezreal ขึ้นมือผมขอ Ezreal ขึ้นมือใบหนึ่ง ไม่ขึ้นสวย GG ชนะยังไงดีครับ ไม่มีโอเคมันไม่มีเมาคายเมาคายมันยังอยู่ใน deck เมาคายมันยังอยู่ใน deck ยังมีโอกาสอยู่ยังมีโอกาสอยู่ครับ We still have a chance that we can draw Ezreal Yep, we have a chance
Dragon beckons.
for draw the Ezreal and Karma. Yeah, and we still can win this game. Yep,
King does not.
recall this one. Yep, something like this. We can win this game. Yeah. ผมไม่สนแล้ว ผมจะใช้แล้ว Rampage เนี่ย ผมต้องใช้แล้วครับ มันไม่ใช้ไม่ได้แล้วเว้ย เดี๋ยวนะ Deep Meditation ได้ใช้อยู่อะ turn ต่อไปอะแต่ว่า Eye of the Dragon ไม่ได้ใช้แน่นอนDeep Meditation ยังพอได้ใช้ได้ ตอนนี้มันจะเผาเรา Concussive ไม่ได้ใช้ว่ะ ออกไป เออ ขอ Ezreal ขึ้นมาหน่อย เออ นั่นแหละ
Quiet step.
ก็แค่นั้น แหละ
The dragon approaches.
ก็แค่นั้นแหละนะ เออ นอตรุสไม่ใช่นอตรุสเมาคายมันขึ้นมือแน่นอน เออ
I will play my part.
ไป ทำอะไร อะไรเยอะแยะวะน่ะ โอ้โห อะไรเต็มไปหมด ลง Karma ได้ครับ เราสามารถลง Karma ได้ โอเคเดี๋ยวนะ เขาได้ 11 คืนมาใช่ไหม Deep Meditation Ramage อีกใบหนึ่ง Ramage ผมจะได้ใช้ปะวะ ไม่น่าได้ใช้ละ
Master.
ผมยัง target เขาไม่ครบเลยอ่ะ Karma ไป
Ionia speaks through me.
Ramage ไม่ได้ใช้แล้วครับ แน่นอน แน่นอนว่าไม่น่าจะได้ใช้แล้ว อุ้ยได้ Quick Attack
Peace begins within.
Ezreal level up ยากมากเลยตอนเนี้ย การ์ด stack เราไม่มีเลยอะเขาต้องเผาการ์ดเรา โอ้ว้าว เอาการ์ดใช้เหรอ 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9เรามี9ใบ ต้อง target อีก3ใบ target ศัตรูครับ หา deny ไม่ถ้าตอนนี้มือมันไม่พอ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มือมันไม่พอครับ อันนี้มันได้4ใบ อันนี้ก็จั่วได้4ใบ มันไม่คุ้มมือมันไม่พอ deny มันไม่คุ้มเว้ยอันเนี้ย มันแล้วแต่ดวงเขาว่าเขาจะได้การ์ดอะไรเข้าใจปะเออ ดวงดีก็คือดี แค่นั้นแหละครับ ง่ายๆ ลง Ezreal ไปกลัวตายจังเลย ผมผ่านก่อนนะ ผมผ่านก่อน เราผ่านได้เว้ย มันไม่มีอะไรที่มาแผ่วพาย Karma เราได้ตอนเนี้ย ต่อติดเลยเปิดเพลงให้ ลงนอติลุสปุ๊บทำไงครับทำไงครับ กลับขึ้นมือดิครับ รออะไร กลับขึ้นไป เออมันยังมีการ์ดอยู่นะ4ใบอะที่มันสุ่มมาแล้วมัน cost 0อะ โอ้ illegal contraption โอเคไม่เป็นไร Concussive เดี๋ยวนะ Concussive ดีปะวะ ไม่ต้อง Concussive ก็กันได้ตอนเนี้ย เออไม่ต้อง Concussive ก็กันได้ต้องอีก3ใบที่เหลืออยู่อะคืออะไรยังไม่รู้ อันนี้ ยังกันได้ไหม ยังกันได้อยู่แต่อีก2ใบที่เหลืออะไรก็ไม่รู้ เอออีก2ใบที่เหลือนี่อะไรก็ไม่รู้นี่ไงประเด็น มันอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนเข้าใจว่าอะไรก็ไม่รู้มันต้องรอก่อน for sure quick attack ก็ยังกันได้อยู่ปะวะ ไม่น่าจะมีแล้วมั้งไม่น่าจะมีการฆ่าคามาแล้ว ไม่น่าจะมีแล้วใบสุดท้ายแล้วมันใบสุดท้ายแล้วอะไม่น่ามี ผมว่าไม่มีละ ไม่มีปะวะ ไม่น่ามีแล้วไม่น่ามีโอเคผมเชื่อว่าไม่มีนะผมเชื่อว่าไม่มีนะ ผมเชื่อว่ามันไม่มีนะ ขอเถอะกูไหว้ล่ะอย่าตีกูเลย ไหว้2รอบด้วย Ezreal level up แน่นอน turn ต่อไปเพราะเรามี Thermogenic Beam ซ้ำอีกทีนึงไม่น่ามีใบเนี้ยไม่น่าใช่ ใบสุดท้ายเนี่ยใบสุดท้ายเนี่ย หนักไม่ใช่จริงด้วยโอเค โอเค everything gonna be Ryujin โอเคโอเค everything gonna be Ryujin โอเคโอเค Ezreal level up แล้วครับยิง2ทีพิววิว ชนะแล้วเว้ยชนะแล้ว yes อัพแล้วใช่ครับ Ezreal level up แล้ว เขาผ่านด้วย มันจบแล้วเพื่อน นายไม่คิดจะเผา deck เราเอง ดังนั้น นายก็ต้อง จบด้วย Ezreal
They don't know what they're up against.
Yeah มันเป็นเพราะว่าการเผา deck เขาไม่ขึ้นครับ นี่แหละเหตุผลเดียวที่ทำให้นายแพ้ไงล่ะ เพราะนายไม่สามารถเผา deck ฉันได้ นอเทลุสก็ทำอะไรไม่ได้หรอกบอกเลย ใช้ spell 2ที่ Ezreal ทำการยิง2รอบ Karma ทำการเสก spell มาทั้งหมด4ใบเสกออกมา ยิงไปอีก2รอบ สุดท้ายจบด้วย Health Potion heal และยิงอีก2รอบ Yeah จบ
I knew we had it all along.
Yeah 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 คือดีฟจะชนะ deck Ezreal Karma ได้ ต้องเผาการ์ดครับ ต้องเผา deck ให้ได้แต่ถ้าเผา deck ไม่ได้ คุณโดนยิงแน่นอน คือผมก็ต้องพยายามทำไงก็ได้ที่พยายามจั่ว Ezreal จั่ว Karma ให้ได้ขอแค่ Ezreal ขึ้นก็ได้ Karma ไม่ขึ้นช่างมันแต่ Ezreal ต้องขึ้นแค่นั้นแหละจะทำให้ผมชนะ